สวัสดีทุกคน รู้ไหมว่า CANVA สามารถทำคลิปวิดีโอได้แล้ว ถ้าอยากรู้ว่าทำไงก็ติดตามสนอ TINGLY ไว้นะ เดี๋ยวพาทำจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำการใช้การทำวิดีโอจาก CANVA นะคะวันนี้ CANVA สามารถทำ Video Clip ได้แล้วนะคะทำยังไงนะคะ ไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าไปที่ CANVA ของเรานะคะ แต่บอกเพื่อนๆก่อนว่า การที่จะทำให้ CANVA ทำคลิปได้ เพื่อนๆจะต้องใช้ CANVA ที่เป็น CANVA Pro นะคะ ส่วน CANVA Edu ก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปเข้าที่ CANVA ที่เราใช้นะคะ บังเอิญ CANVA ของเราเป็น Pro นะคะ เพราะเราสมัคร Edu ไม่ได้นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้ใช้ดีใจมากนะคะอ่ะหน้าตาของ CANVA ที่เราเข้ามานะคะ ของเพื่อนๆส่วนใหญ่จะเป็น CANVA เอ ไอ นะคะ ก็จะมี CANVA เอ ไอ อยู่ตรงนี้ แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย มันยังไม่มีฟังก์ชันหรือเมนูที่จะให้เราทำเป็นคลิปวิดีโอ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องไปเปลี่ยนภาษาก่อน โดยไปตรงที่ setting นะคะ หรือการตั้งค่านะคะ ไปตั้งค่าเสร็จแล้ว แล้วก็ไปตรงคำว่าภาษานะคะ เรามาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เลื่อนหานิดนึงภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเลือกเป็น English United Kingdom แล้วกันนะคะเขาก็จะทำการบันทึก เขาก็จะมีให้เลือกตรงนี้เนาะ ก็ใช้คำว่าภาษาอังกฤษแล้วกัน ทีนี้เราก็ไปตรงที่ Home ไปเช็คดูนะคะว่ามีเมนูนั้นขึ้นมาหรือยังนะคะ ก็ไปที่ CANVA เอ ไอ เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเรื่องของ Design มี Create มี Draft มี Code แล้วก็มี Create a Video Clip อันนี้สำหรับ CANVA Pro นะคะ ทีนี้เราจะลองมาเล่นดูว่าเขาสามารถทำคลิปให้เรายังไงได้บ้าง แต่ว่าข้อจำกัดของ CANVA ทำคลิปตัวนี้ก็คือว่าการเขียนพร้อมจะต้องเขียนพร้อมเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ แล้วก็วิธีที่เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้โดยที่เราไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษ เพราะงั้นตัวช่วยของเราก็คือ จี พี ที นั่นเองนะคะ เราก็ไปที่ Chat จี พี ที ของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทักทายเขาก่อนนะคะ เขาก็จะถามว่าวันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองให้เขาเขียนพร้อมเป็นภาษาอังกฤษ นี้นะเราเขียน prompt โดย ช่วยเขียน prompt เป็นภาษาอังกฤษ ไม่ต้องโชว์คำบรรยายในคลิปนะคะ โดยสร้างภาพเป็นคุณตานั่งเล่นหมากรุกที่โต๊ะ พูดทักทายเป็นภาษาไทยว่า สวัสดีทุกคนรู้ไหมว่า CANVA สามารถทำคลิปวิดีโอได้แล้ว อยากรู้ว่าต้องทำยังไง ก็ติดตามสอนอ TINGLY ไว้นะ เดี๋ยวพาทำจ้า ฉากหลังเป็นน้ำตกที่สวยงามมีน้ำไหลลงมาจากด้านบน เขาก็จะสร้าง prompt ที่เป็นภาษาอังกฤษให้เรานะคะ หลังจากนั้นเราก็แคปไอ้ก๊อปก๊อปตัวเนี้ยก๊อปตัวนี้ทั้งหมดเลยนะ มาใส่ใน เขาก็ gen จะ gen ตัวนี้มาให้ หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดคลิปนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ก็จะสามารถเปิดนะเป็นอย่างนี้
สวัสดี
อ่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องเปิดจากอีกโปรแกรมนึง
สวัสดีทุกคน รู้ไหมว่า CANVA สามารถทำคลิปวิดีโอได้แล้ว
ก็ถือว่า ภาพสมจริงอยู่นะ
ถ้าอยากรู้ว่าทำไงก็ติดตามสนอ TINGLY ไว้นะเดี๋ยวพาทำจ้า
อันนี้เป็นการสร้างจากเอ ไอ สร้างจาก CANVA เลยโอเค ก็เอาไว้มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใช้ได้เฉพาะ CANVA Pro เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็เดี๋ยวโอกาสข้างหน้า CANVA ก็คงปรับอยู่แล้วล่ะว่าสำหรับคนที่เป็น Edu อาจจะใช้ได้ในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กับการทำคลิปวิดีโอจาก CANVA นะคะสำหรับวันนี้ก็ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ